สียงดังๆหน่อยจ้า
เวทีที่เวทีนี้ไม่ใช่เวทีประกวดนะครับ วันนี้เราสนุกด้วยกันครับ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน
สงสารน้องนี้ก็ต่ำต้อยหักเหลือน้อยมาไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านบอยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร
สุดยอดจ้า เสียงคนเหลือแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นอายุ น่ารักมากจ้ะด้านหน้าเวทีจ้า
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องนุ่นเนตรชนกครับฝากไปรับครับวันนี้ ฟิชลิ่งนะครับ ส่งความสุขให้แฟนๆครับ
เสียงคนลือกันแล้วแต่เศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พาเว้าไป
หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นตาอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ขอบคุณสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีนะคะ เสียงปรบมือสดๆให้พี่นุ่นแน่จ้า
เอาพี่นุ่นเอาแบบพ่อโจอีกทีหนึ่ง
จ้า อ๋อ สวดๆจ้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก่อนอื่น
เกือบจะได้แล้วเกือบจะรอบนาได้เลย
ขอ ขออภัยนะคะเพราะว่า
น่ารักน่ารักน่ารักนะครับ
ร้อง หนูร้องร้องผิดพลาดตรงไหนก็ผิดพลาดเยอะเลย
น่ารักมาก
โอ้ยไม่ผิดไม่ผิด
นะคะ
อันนี้ผิด
ถือว่าเราสนุกสนุกเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วยกันไม่ผิดหรอกลูกแม่เป็นกำลังใจให้เพราะว่าชื่อขายคืนกัน
ค่ะ
เอาเอาอันนี้ดำดงเธอล่ะ
อันนี้นุ่นเนตรชนก
เธอล่ะ
เบอร์เป็ดนรก
คือว่าจังสันแม่
เอาคือเป็นตะเนตรชนกอยู่บ่สัน
อ่ะขอบคุณแฟนๆได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
เอ่อ
ขอบคุณค่ะ
ที่จริงถ้าคือมีเวลาเยอะนะครับเราก็จะหาเรื่องเล่นเรื่องเล่ามาให้แก่พี่น้องฟังนะครับแต่ด้วยวันนี้เวลาที่จำกัดก็เสียงปรบมือให้กับน้องนุ่นอีกครั้งหนึ่งและก็น้องอุ๋งอิงอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับบนเวทีนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องครับวันที่ ยี่สิบเก้า ปีฤดูกาลสองเวทียิ่งใหญ่ครับและปีนี้จะเกิดขึ้นอีกวงหนึ่งในวงการหมอลำภายใต้การบริหารของบอสโจ
อ่า
ครับ
เจ็บ
กับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์และ
สีมาแล้ว
ซื้อมาเยอะเลย
ศิลปิน
ก็เป็น
ชุดนี้
นุ่นดำ
ขึ้นมาโชว์ตัวกับพี่น้องชาวประจันตคามครับเจอกันวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเปิดวงวันแรกกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ฮักแพงวรัญพร
เมื่อกี้เพิ่นร้องเพลง คู่กันครับพี่น้อง featuring เพลงเมียเมียเช่า น้องอุ๋งอิ๋งกับ พี่ดำดง ได้ฟังแล้วเป็นจังไดแน่ครับพี่น้อง โอ้โห ทีมลำเพลินโชว์ ก็เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่น้อง อ่า ฝั่งไหนจะเป็นบอสทีมก่อนลูกน้อง เอามันบ่ได้ได้ในกล่อง อ่ะ หนึ่ง สอง
พี่ใหญ่เป็นเป็นคนแก่ เป็นคนแก่กำลังดู
เอาป๋อมแป๋มเมื่อกี้ได้ดูเพลงอ่า
เด็ก
featuring ของพี่รุ่นกับน้องอุ๋งอิ๋งไหม ได้ฟังไหม
ๆหวานคนละสไตล์เลย
ม่วนบ่
อุ๋งอิงจะห้าวพี่นุ่นจะหวาน เขาเป็นพี่เรานะ แต่ว่าเราหน้าแก่กว่าเขา จริงจัง เขาตัวเล็กกันนิดเดียว นิดเดียวเอง ดูเรา
น้องอุ๋งอิ๋ง เสียงดีมีพลังมากครับพี่น้อง
พี่นุ่นน้องพี่นุ่น
สุดยอด
นุ่นค่ะ บักนุ่นไหม อันนั้นพี่นุ่นอันนี้น้องนุ่น นุ่นยัดนุ่นยัดหมอน
ตอนนี้ก็ถ่าอีหลาลงมาจากเวทีกับพี่น้อง ว้าดพูดนะพูดนะ ป๋อมแป๋ม อ่าป๋อมแป๋มไปค่ะ มื้อนี้ทีมงานลูกสาวยายไล่มีแต่ผู้ใส่ชุดแดงป๋อมแป๋มกับชุดแดงน้องอุ๋งอิงกับชุดแดงน้องโซเฟียกับชุดแดงค่ะพี่น้อง โอ้ย
แดงทุกคนเลย
น้องอุ๋งอิงก็ใส่ชุดแดงวันนี้ พร้อมแปม
โอ้โห ใหญ่จะบ้องเจ้าไปแต่ใกล้ๆ
พอแปมพอแปมน้องลงมาไป ฮะ น้องน่าจะรับทิปอยู่กับพี่น้อง อ่ะ
ตลกท่านได้จบจะบอก
โอ้ย แนวไหนเนาะครับพี่น้อง